มาดูความคืบหน้าเรื่องของเรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางทะเลอ่าวไทยหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยก็อับปางเรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่ามีคำสั่งให้สละเรือแต่ว่ากำลังพลที่อยู่บนเรือทั้งหมดก็นำขึ้นฝั่งได้ปลอดภัยนี่นะครับมีความคืบหน้าท่านผู้ชมครับนี่นะฮะเมื่อตอนตีสี่ที่ผ่านมานี่เองผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานความคืบหน้ากรณีเรือหลวงสุโขทัยได้นำกำลังพลจากสัตหีบชลบุรีไปร่วมงานครบรอบหนึ่งร้อยปีกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับหรือเสด็จเตี่ยที่ชุมพรในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาแต่ระหว่างการแล่นเรือออกมาได้เกิดคลื่นลมขนาดใหญ่เลยนะครับเขาบอกว่าคลื่นสูงเนี่ย สองถึงสาม เมตรนี่นะครับเนี่ยพัดกระหน่ำทำให้เรือเนี่ยตอนแรกก็เอียงนะเอียงประมาณสัก หกสิบ องศาจุดเกิดเหตุอยู่ที่ทะเลอ่าวไทยห่างจากฝั่งไปประมาณสัก สิบเก้า ไมล์ทะเลในพื้นที่ของอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับลมแรงน้ำก็ซัดเข้าไปข้างในเรือก็เอียงนะครับมีปัญหาเครื่องยนต์ด้วยเครื่องยนต์นี่ดับนะฮะหลังจากที่ติดขัดมาระยะแรกระบบการสื่อสารก็ไม่สามารถใช้การได้โดยลูกเรือจากหน่วยบัญชาการการต่อสู้อากาศยานและก็รักษาฝั่งนะครับหน่วยนาวิกโยธินทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบนายนะครับที่อยู่บนเรือหลวงสุโขทัยก็ได้รับการช่วยเหลือขึ้นฝั่งโดยปลอดภัยนะครับเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยนะช่วงเวลาประมาณสักสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับก็มีการแถลงของโฆษกกองทัพเรือเนื่องจากว่ามีคำสั่งนะครับให้มีการสละเรือเพราะว่าคลื่นลมแรงแล้วว่าแต่ว่ากำลังพลทั้งหมดที่อยู่บนเรือเนี่ยก็มีเสื้อชูชีพทั้งหมดนะครับก็ได้รับการช่วยเหลือขึ้นฝั่งสุดท้ายก็สละเรืออย่างที่ว่านี้ครับ
ครับ
ค่ะ